สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครู Yok นะคะ วันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้เด็กได้ร่วมสนุกกันด้วยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าครูมีกิจกรรมอะไร อ่า ครูมีกิจกรรม มานับเลขกันเถอะ แต่ก่อนที่เราจะไปร่วมกิจกรรมสนุกๆนะคะ ครูมีเพลงมาให้เด็กได้ฟังและได้นับเลขตามกันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงกันเลย
นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เย้ ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงสนุกสนุกเด็กๆสนุกกันไหมคะ กิจกรรมต่อไปนะคะครูมีกิจกรรมให้เด็กได้ไปนับเลขพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะนับเลขกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปนับเลขกันเลย ต่อไปเราไปนับเลขกันนะคะ อันนี้เลขอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เลขหนึ่งนั่นเอง ต่อไปนะคะ อะไรนะที่ต่อจากเลขหนึ่ง เก่งมากค่ะ เลขสอง ต่อไปนะคะ ใช่ค่ะ เลขสามเอง ต่อไปเลขอะไรคะ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ ถูกต้องค่ะ เลขสี่ ต่อไปนะคะเด็กๆ อันนี้เลขอะไรคะ เก่งมากค่ะ เลขห้านั่นเอง ต่อไปนะคะ ใช่แล้วค่ะ เลขหก เอ๊ะ อันนี้เลขอะไรนะที่ต่อจากเลขหก เลขเจ็ดนั่นเอง ต่อไป เลขอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ เลขแปด ต่อไปนะคะ เอ๊ะ อะไรนะ ถูกต้องค่ะ เลขเก้านั่นเอง ต่อไป เลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากๆค่ะ เลขสิบนั่นเอง ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นะคะกับกิจกรรมมานับเลขกันเถอะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย การนับเลขไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมนับเลขกันบ่อยๆนะคะ วันนี้ครูหยกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มพบเธอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ๊ะโบกมือ bye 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 ค่ะ